You know มาหลอด อืมแจ่วมันต้องท่วมๆจั่งซี้มันต้อง สีปากบักหลอดอืม
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนมื้อนี้สิพามากินบักหลอดพี่น้อง เคยกินบ่ข้อยบ่เคยได้เทื่อแรก บักหลอดน้ำปลาหวานนะพี่น้องอืออันนี้ not uh tomato บักหลอด name food อืมอืมอ่าอืมอืมอ่าอืมอืมส้มครับอืมอืมอืมมีความ มีความฝาด นิดนึง เปรี้ยวนำ ขนาดน้อยสุกเลยนี่อืมรสชาติบ่คายหยังเลยคายบักหลอด อืมอืมแต่น้ำเขาจะเยอะนะฮะอืมอืมแดงๆนี่คือลูกเทีย อันนี้สี สีเหลืองยังไม่สุก มันไม่เทียเท่าไหร่เดี๋ยวเราชิมชิมดูลูกที่ยังไม่เทียเท่าไหร่ จะเป็นรสชาติยังไง อืมแปลกจัง ลูกที่ไม่เทียไม่เปรี้ยว แต่ว่าลูกแดงๆนั่นส้มอืมเออท่านผู้ชมโอ้มันเข็ดแขวคักแท้บ่เคยกินผลไม้ยังเข็ดแขวปะเนี่ยเข็ดแข้วคือเสียวฟันนะท่านผู้ชมอืม อืม แล้วมันจะเป็นซ่าๆที่ปากนะ เนี่ย อืม แต่โดยรวมก็ อร่อย อืม มันคืออย่างวะ ขอยคิดบ่ออกเลยว่ะ มันคืออีหยัง ไม่รู้ว่าเขากินหน่วยดิบมันหรือเปล่า อืม มีความฝาดเข้าไปในหูคอ มีความเปรี้ยวอยู่ลิ้นอืม ไม่มีกลิ่น แต่ว่าเว่าถึงความสมเนี่ย แสบหูขี้หยับหยับ อืม อืม ในเขาจะลึดไม่ได้นะฮะเห็นไหมเนี่ยลูกนี้สีเหลือง ยังไม่สุกเราชิมสีเหลือง ว้า This is fruit lord not uh, tomato. This is fruit lord. Fruit for house standard. Fruit for house. อ่า ไอ้ สมแม่มันฮะเอ้ย แค่แก้วแต่ก็กินอยู่ดีละเศร้าบ่ได้ เคสแขวอีดีเด้พี่น้องพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อืม อ่า เนี่ยเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะเนี่ย เนื้อมันจะเป็นเงี้ย แล้วมันก็แบบ แตกพักๆเออ พอแล้วพี่น้องพอแล้วพอ